ครับผมก็ อันนี้ผมก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับ พาทุกคนมาดู เจอ iPhone มาด้วยนะ ไปดูครับ ได้นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับผมมีระบบสั่นในตัว เฮ้ย นี่ครับ โฟน โฟนสิบสี่ Pro หรือสิบสาม Pro แตกแล้วครับแบตบวมแตกเรียบร้อย แว่นครับ จะกดด้วยครับ นี่ นะครับที่ทุกคนตามหา ตามหานะครับตะกรุดด้วย หลวงพ่ออะไรไม่รู้ แต่ต้องผูกแต่ดูหนาว นะครับ เรือแบนเรียบร้อยครับ แตกไปแล้ว เลยข้อมือแฟชั่นครับ เลยข้อมือแฟชั่นครับ ตังเหรียญครับ แหวนแฟชั่นครับ หมดแล้ว นะครับอันนี้ อี พี ที่หนึ่ง นะครับ เจอตะกรุดพระมันเลย หนาวมากเราดู อี พี ต่อไปไม่รู้จะเจอ ตอนไหนก็รอดูครับ